เอาสวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยครับ นี่นี่ผมจะพามาดูเจ้าคุณปู่ครับ อ่าเจ้าคุณปู่ครับ เอ เอส เค สองร้อย Mark ทรี อ่ารุ่นเดิมเลย โอ้ยบุงกีกะ <laughs> โอ้คำเพจโอยังกลางคืนนี่เบิ่งเอาแล้วเนาะครับบ่ได้เป็นตาอยู่ตานอนเลย <laughs> นี่ก็เป็นงานขุดสระครับสระน้อยๆหรอก กว้างห้ายาวสิบ อ่าขุดสระขึ้นมาแล้วปานคันครับปานคันเสริมถนน เป็นแนวใดครับ ขนาดเก่าปานนี้นี่ยังเฮ็ดงานคล่องอยู่ได้ครับนี่ ได้การ รุ่นเดอะเลยครับรุ่นนี้ รุ่นนี้นี่บ่เปิดคางบ่เปิดฝากระโปรงเฮ็ดงานบ่ได้ครับฮ้อน <laughs> นี่ครับ ค่อยๆเก็บไปครับอันนี้ คุณกีก็เหลื่อมรวมในจักหน่อย ก็ยังเฮ็ดงานได้สบายๆเลยครับ อันนี้นี่เป็นงานงานต่อครับงานต่อ เพิ่นเพิ่งขุดทอยขึ้นไปแล้วครับ นี่เพิ่นเอาหลังคันนี่ละทอยขึ้นไปประมาณร้อยเที่ยวเนี่ยครับอยู่นี่นี่ เออ งานประมาณร้อยเที่ยวครับ ทอยปากบ่อแล้วก็บ่ไกลปานใด อ่านี่ครับ มื้อนี้นี่ก็มาค่ำๆแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ อ่าเพราะว่า กลับบ้านนะครับเอาของมาไว้ เอาก็เตรียมย้ายไปบ่อนใหม่แล้วครับเฮาก็ได้ มีการไปเบิ่งหน้างงหน้างานแล้วล่ะ นี่ครับ นี่ครับบอนเป็นขุดทอยขึ้นไปครับ ก็เป็นสระเจ้าของที่เนาะ ทอยขึ้นไปใส่ดินเจ้าของครับบ่ไกลปานใดประมาณ สองร้อยเมตร นี่คำปั่นเลยครับ รุ่นนี้นี่รุ่นใส่ดีตลอดกาลครับรุ่นนี้ <laughs> เก่าปานใดก็ยังใส่ครับ ใช้ดีใช้ทน ถึงจะเก่าแต่ก็ยังแรง เอาเปลี่ยนลายแล้ว อันนี้นี่ทีมงานเสียนาครับ เสียนา โอ้เด็กน้อย <laughs> นี่ครับ ค่อยๆขุดค่อยๆวางครับ โอ้สงสัยจะบลูทูธ <laughs> โอ้พลังขุด ช้าๆแต่ได้ใจความครับ นี่ไม่ค่อยมีควันเลยครับ แสดงว่าเครื่องนี้ก็ยังฟิตๆอยู่ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยมีควันเท่าไหร่ โดยรวมก็ไม่ถือว่าโหลดครับ ไม่ถือว่าโหลด เห็นไหมครับ ขุดหนักก็ยังได้ได้สบายเลยครับ นี่ครับงัดเอาเลยครับ โอ้ เต็มอุ้มครับจังหวะนี้ เป็นไง อุ้ย เสียง <laughs> พลึก เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูเจ้าคุณปู่ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ